สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซี
สบายดีปะลุง
ฐาน
เอาอีก
ถอดเอาแน่หมวกนะ จังไหนหัวสิล้าน
มันโบราณ
ถอนแห้งลาก
เฮ้ยบละนะครับ พูดออกมามันก็ละ
พี่มากอไว้แถวตะปูตะปีพี่
มาแต่ไส มาแต่โรงเรียน เดี๋ยวนะ บอก
สบายดี เอฟ ซี เบิกทุกผู้ทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้อง พบพอกันคือเก่าพี่น้อง กับเบาแคนหน้าหยง <laughs> เสือสาบสั่น บอกแคน จักใส่หนาวแห้งที่เด้ บอก
มันเย็น
อืมมันบ่หนาวแต่มันเย็น
เฉดเพลง
พากันเลิกโรงเรียนแล้วก็เลยมายังมาโทรโทรบอกพ่อกับแม่ปตินะเมื่อก่อนเมื่อนำปลาไหลไปจ้ะ ทุกคนน่ะเลยมา พอดีว่ามันกินข้าวพี่แล้วก็เมื่อโรงเรียนเลย
เขาจึงมาส่งกติ ตีบ่ได้เขา
เอาไปติกับบริขาวเนี่ยเอาอนุบาลกับบริขาวตอนแรกนะ
เนี่ย แบบแดดแดด
ป้าป้าบริขึ้นไปหาพากันมาเลย
แดดตอนใดเนาะ
เลยมา
เออมันก็สิแดดแล้วแต่นี่เขาไปถาม
ป้าว่าป้าบริขึ้นเด้อบริขี่รถขึ้นไปเด้อวะ พากันเลยมา ป้าบริไปแต่ลานมาหาเอง
นอนเนาะ
อืม ลานมาเลาะ มาเยี่ยมเอง เด้น้ำ เนาะ เด็ดจอกใช้จอกนะ นะจอกเห็นบ่ เพื่อมีจอกเมื่อกี้นี่ น้ำนั่นก็ปุกบางไง กำลังกินหมักกะทัน มาเพราะว่ากันมานั่งกินหมักกะทันก่อนเช้า บอกเขียน เจ็บประเด็ก
เมื่อพอเจอไปแบบเขีย
หึ
เป็นยังกินจะกลัวเอาลูกไม่ตาไม่ตาไปผู้เช่า กินวุ้นว้าวแก้วกล้วยอีกก็มีกะ
อืม
แห้ง
มันเริ่มสีออกเลยดิ แค่นี้ควายบ่แค่น
มัว
ฮะ บ่ควายแต่รุดบ่
ทงแหละ
บ่แคน บ่ควายแต่รุด บ่ควายแต่รุดบ่ เอ้ามีหยังเฮียดหยังเขานี่ นั่นน่ะนะน้ำจอกในหางก็มี
เรียนยัง
กอเอ้ยกอไก่
บังยายเห็ดผู้ซื้อ
ทงก็ขาดหมดเลย
หาส่งเงินเฮาพันกีบ
อ้าว
ใช้เงินน่ะ
พันกีบหนึ่ง
บ่ได้ซื้อหยังบ่
ไปซื้อเอาไปซื้อ
เอาไว้ซื้อ
เอินกินน้ำลายเอา
คือเอิญกินน้ำลายเอา
อื่นกินนะมั้ย อื่นลำลายกิน
เธอ
กอเอ้ยกอไก่ปอปูปอปลา
มันสิขาดอ่ะ
เอาฮะ มันต้องงาม
ในใสตัวเป็นตัวเป็นขาแล้ว เป็นตัวเป็นขาแล้ว
นั่ง
ไหนเป็นพอแหง เนี่ย
เรียนเอาเอง
เนี่ย
บ่แม่นตอนนี้นะบ่แม่นสิบ่ตัวก็ได้ เออ
ไอ้น่า
มันตัวมันงามบ่มาให้เบิ่งมันตัวขี้ร้ายบ่ให้เบิ่ง
พูดงามที่นี่ชิดเดิน งามบ้านเลย
บ่แล้วเพราะว่า
เด็ก นักเรียน
อืม
ได้ได้มาแปดนะ
งาม งามงามคิดได้
ขี้ลาย เสียงตัวหนังสือเอ้ย
เอาละ
ไหนวะ ไหนอ่ะ
เอาเบิ้งเอามาเบิ้ง
เลยจากเลยจากแต้ม
กลับคืน
เลยจากแต้ม
หาเนี่ยมาเบิ้งพี่ ไปกินข้าวเออมากินสมก่อนข้าว
ไม่ได้งาม
เมื่อเช้ากินข้าวยังจ้ะ
มันโคตรเพิ่งหายลายฮะ
สาวยิ่งจะตรง
อืม
หัดใจคือไปผา
อืม
เด็ก ไปเรียนไปเรียนตอนนี้เล่น เล่นมักชีเล่นมักชี เนาะเล่นมักชี
ใช่
มักชี
แล้ว
มักเก็ตเถอะ
มาเก็ตครึ่ง นี่ใช่
เจ็ดครึ่ง
โอ้
ให้กระเทียม
ชอบเนื้อ อันยังไม่ได้ นี่ใช่บเล็กเจ็ดนะ อ้า เบอร์ยังไงนี่
เจ็ดบริเกิดเนี่ย
อืมอย่าบังหนาเจ้าของติ มาเจ็ดครึ่ง เคน
ต้นตะกี้ค่ะได้
เอาขึ้นไปลูกละ อ้าหมักแปดก็ได้อีก
ใช่
นี่นะหมักแปดได้น่ะนะ อ้าบอกแคนมาโชว์คะแนน
เรื่องประกวดเดียว เด็กแบบพวกคู่เคียงก็จะไปไหนตัวน้อยตัวใหญ่
เบิ่งโชคนะจะมางาอันเลขเจ็ดเลขแปดเนาะเก่งดี ผลได้เจ็ดได้แปดพระจะแตะผูกนะ
จับเอง
นี่
งามงาม
แตะเอง
ไหนเอามา
หมักพร้าวมาเป็นหมักกล้วย
เอาว่ามาใช้
แคน มื้อน่ะลุงบอยมาบ่
อีกแล้ว
มื้อที่มาสอนนะดิมื้อลงมาลุงบอยแล้วมาผิดบ่ บ่ คือบ่เห็น คือบ่เห็นลาว
ไปอยู่จ้ะ
อ่ะ แล้วมาตอนไหน
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ แต่ว่าว่าจะ
มึงเห็นนะจุ
เราเรียนลงมาเราเอาไป
อ่า บ่เห็นลาว
ทำแบบสูงเลย การ
พ่อไปเบิ่งบ่
หอดบังหรือบ่ เราลูก กูเบิ่งก็ได้ เราลูก เราลูก นี่ เราเอาบัง
น่ะ
มึงว่าบังยังบังยัง
บ่แค้นมื้ออื่นคันสมมุติไปส่งมื้อแลงไปส่งนี่ไปไปบ่
ไม่ได้บัง
บ่แค้น
บังที่บ่มี
แค้น
มันบ่มีแต่มันมีหลาย
เงินอยู่ฐานน่ะ คันไปส่งนี่สิไปอยู่ ไปหาลุงบอย
บ่มีคำว่า
อ้าวสิเหยียบไปไสฮะ มาพี่มาพี่
ไปแน่บ่ไปแน่
ใจหนึ่งก็อยากไป ใจหนึ่งก็อาย
บ่
ภาสิอายพี่สังหั่นน่ะ
ไปแน่บ่ไป
เบิ่งแน่เบิ่งแน่จังได๋ป้าลุงก็เว้าอีก เจ้าน้อยน้องแค้นบ่เป็นตาหักอีกแหละ บิดเบือนบิดเบือนอยู่ หิมามาพี่
เดี๋ยวจะตีเอว
หิมา
ใจหนึ่ง
อืมถ้าเจอใจหนึ่งก็อยากไปใจหนึ่งบ่อยากไป
ใจหนึ่งก็อาย
อ้ายแล้วมันกินได้บ่ หึ โอเค อ้ายแล้วมันกินได้บ่
บ่
นี่อ้ายเฮ็ดหยังซะ อ้ายซื่อๆ เมียคืออาย มึงอายไผ บ่มาหน่อยมึง อายไผก็อายลุงนะ อายหรือย่าน อายหรือย่าน
ญาติเราบ่ได้
อายหรือย่าน บ่
เอาบ่มี
มื้อนี้ลมพี่น้องเอ้ยลมหนาวเมื่อวานฝันฮ้อน
ไปยังแก้นะ ไปยัง
มันมีตัวหนังสือ
นี่หมอง
ใส่ตัว
เก็บไว้ ตอนที่หนึ่งขาวตอนที่หนึ่งเขียนยังก็บ่เป็น
ตอนที่หนึ่งตอนที่สองด้วย
กับตอนที่หนึ่งกับกันเขียนยังเป็นตอนที่หนึ่งกับเขียนเป็น
วันที่สิบเจ็ดผักซอง ผักหอม
ตอนไหน
ผักสิบ
เขาปอได้ตอนนี้
กระชูนกับนี่ กระชูนอนุบาลนี่ จะร้องก็งามก็วิดเดียว
เออเสร็จเอา
เจอเอาไม่คนครับ
ไหนเนี่ย
เอาเจ็ด
บิ๊กนะ
เริ่มไปใช้เอาให้ เขียนติดกันแท้
ผิดเลย
ยังสองโต๊ะก็ให้เจ็ดคะแนนพุ่นน่ะ
ให้เขียนน่ะ เขียนเองมาจาก
ฮะ
อ๋อพอครูคือให้เจ็ดนะอิหยังอันนี้
อันนี้นะ อันนี้นะพอพูดไม่ได้มาเก็ต
อืม
คือบทเกีย
อืม
อีอีนังว่า
เขียนยังแน่ได้นี่นะ
พูดไป
เนาะ
ของว่า
อ่านแน่ได้
จีอักจีอักเขาว่า
เขียน เอออ่านแน่ได้
ก็จีกเลยเด้เอาถ่ายผู้พูดเลย
บ่ เอาแค่อ่านแน่ได้
ไม่ใช่ ปอปลา
อืม
ปอแบ ปอแบ ปอ ปอปู
ปอยังคือมือปู
ปอแบ
เดบอธนาอา
บอเบ
ไปบอกเลย
มันบ่แม่นบอเบ ปอปู
ปอกระปู อืมยังตุ่มคือขาด
เดี๋ยวเอากันมาจาก
บอก ฮักจีเจ้าเจ้าฮักจีนะผู้พูดแล้วมันกลัวไป เอาบอกเอาไปมันถัดนะเนาะ
อืม
ต้องเอาไม่มันถัดเลย
ก็ไปจีกว่า
ไปแล้วพี่น้อง จุเพิ่นถากินข้าว
บอกมันขี้ได้ผู้พูดบอกบ่เอาลูกกระโปรง
บ่ฮู้สิกินข้าวกันหยังรอลุ้นรอชม
ตัวกระปอก
คลิปหน้าเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงมันตะกุทุน
สบายดีป่ะลุง
สบายดี